สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีการเพาะเมล็ดผักสำหรับปลูกแบบไฮโดรโปนิกส์แบบง่ายๆกันนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ หนึ่ง กล่องพลาสติกที่มีฝานะครับ นะครับนี่ที่สามารถปิดได้นะครับ ปิดให้สนิท อันที่สองก็จะเป็นฟอกกี้ที่ฉีดน้ำนะครับ หรือเราอาจจะใช้ขวดน้ำนะครับก็ได้นะครับ แล้วก็กรอกน้ำมาไว้สำหรับเทใส่นะครับ อันที่สามก็จะเป็นไม้จิ้มฟันหรือ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ที่เรากินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เก็บไว้นะครับ เราไม่ต้องทิ้งเอามาใช้งานได้ อันที่สี่ก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะครับ ประมาณหนึ่งแผ่นนะครับ หรือสองแผ่นก็ได้แล้วแต่นะครับ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเมล็ดผักของเรานั่นเองนะครับ อ่า เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ ในการเพาะเมล็ด พันธุ์ผัก อันดับแรกเราจะพับกระดาษทิชชู่นะครับ แล้ววางลงในกล่องพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะครับ ใช้มือจัดแจงให้สวยงาม เสร็จแล้วเราก็จะใช้ ฟอกกี้นะครับ ฉีดน้ำเข้าไป ถ้าไม่มีฟอกกี้ก็ใช้น้ำจากขวดน้ำดื่มของเราก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือนะครับ ในการกดเพื่อที่จะให้กระดาษทิชชู่เนี่ยเปียกทั่วทั้งแผ่นเลยนะครับ และหลังจากนั้น เราก็เริ่มทำการเพาะนะครับ โดยการใช้ไม้ เสียบลูกชิ้นนะครับ จิ้มไปที่เมล็ดผักทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับ แล้วเราก็จิ้มไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ โดยการเรียงเมล็ดเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียงให้สวยงงสวยงามอะไรก็ได้นะครับ ขอแค่ว่าเรียงให้ถูกว่า ส่วนที่รากของเขาจะงอกนะครับ เป็นด้านปลายแหลมทู่ๆนะครับ ส่วนด้านปลายแหลมที่เป็นข้างบนเนี่ย นะครับ เขาก็จะเป็นใบที่แตกออกมานะครับ เพราะฉะนั้น เวลาใส่ดูให้ดีๆนะครับ เราก็จะเรียงเมล็ดผัก ทุกพันธุ์เลยนะครับ ทุกสายพันธุ์ที่เราอยากจะปลูกนะครับ เราก็เรียงไปให้จนครบเลยนะครับ เมื่อเราเรียงครบเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็จะทำการปิดฝา นะครับ ปิดฝากล่องให้มิดชิดเลยนะครับ ให้แน่นให้สนิท แล้วเราก็ จะนำกล่องนี้นะครับ เข้าไปในตู้เย็นนะครับ เราจะเอากล่องผักที่เราเพาะเสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปในตู้เย็น เราจะใส่ในช่องธรรมดานะครับ เอาไว้ประมาณหนึ่งคืน การใส่ในตู้เย็นแบบนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นการงอกของ เมล็ดผักของเรานั่นเองนะครับ พอครบหนึ่งคืนแล้วตอนเช้านะครับ เราก็ นำเมล็ดผักที่เราเตรียมไว้เนี่ยเอาออกมานะครับ เอาออกมาวางไว้ในที่ร่มไว้ในห้องก็ได้นะครับ อยู่ในอุณหภูมิปกติ แต่การวางเนี่ยให้วางเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ เพราะว่าการวางแบบนี้เราจะใช้หลักการโน้มถ่วงของโลก นะครับ รากเขาก็จะ รากที่งอกออกมาก็จะมีลักษณะตรงนะครับ ง่ายต่อการนำไปใส่ในฟองน้ำเห็นไหมครับ อันนี้รากที่เขาแทงออกมานะครับ ก็จะมีลักษณะตรงนะครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับ เราจะต้องเตรียมฟองน้ำนะครับ โดยใช้น้ำเปล่าเทลงไปนะครับ ใช้ใช้น้ำเปล่าเนี่ยเทลงในฟองน้ำแล้วเราก็ใช้มือนะครับ กดกดกดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยแทรกซึมเข้าในฟองน้ำทุกอนูทุกส่วนเลยนะครับ ถ้าน้ำมันน้อยเราก็เติมน้ำเข้าไปนะครับ แต่อย่าให้ล้นจนเกินไปนะครับ ให้พอดีเราก็จะใช้มือกดไปเรื่อยๆนะครับ พอเรา ได้แล้วว่าโอเคนะครับ ฟองน้ำเราพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะใช้ที่คีบ นะครับ เราจะใช้ที่คีบเมล็ดผักเนี่ย คีบทีละเมล็ดนะครับ แล้วก็เอาใส่ลงในฟองน้ำ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันนะครับ เราก็จะคีบทีละเม็ดแบบนี้นะครับ คีบเบาๆนะครับ อย่าคีบแรงนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำแรงเกินไปเนี่ย รากที่เขางอกออกมาเนี่ยเขายัง ยังเล็กอยู่นะครับ ยังไม่แข็งแรง เดี๋ยวเขาก็จะ หักได้นะครับ เราก็จะคีบใส่อย่างนี้ครับไปเรื่อยๆ จนครบฟองน้ำนะครับ โดยฟองน้ำของเรานี้เราก็ใช้ฟองน้ำที่เป็นแบบที่เขาเจาะรูมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราไม่ต้องมาเจาะรู อันนี้เขาเจาะรูแล้วเขาก็กรีดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำ ฟองน้ำนะครับ ไปวางไว้ในที่โปร่ง แล้วก็ให้เขารับแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้านะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายมากเลย